วัสดีค่ะ วันนี้เราไปเตรียมของกันนะคะ จะไปติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะ ชุดเล็กประมาณ 150 วัตต์ให้กับลูกค้าบนดอย
อย่างแรกนะคะก็เตรียมแผงโซลาร์เซลล์ก่อนค่ะ เราจะใช้แผงโมโนนะคะ 170 วัตต์ พร้อมกับแบตเตอรี่ FB ค่ะ ตัวนี้ 100 แอมป์นะคะ ก็ใช้เป็นตะกั่วกรดค่ะ ต้องเติมน้ำกรดก่อนไปนะ ประมาณ 30 นาทีก็จะมีไฟแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็จะต้องเตรียมการต่อสายแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูการต่อสายเลยค่ะ
เป็นแผงโมโนนะคะ 150 วัตต์ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ 170 วัตต์ค่ะนะเดี๋ยวเราจะทำการต่อสายไว้ก่อนเลย พอไปถึงบ้านลูกค้าจะได้แบบง่ายๆไง เตรียมแผงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเตรียมคีมคีบกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นคีมคีบที่จะเอาไว้ คีบ 82 โวลต์นะคะ ขึ้นไปที่อินเวอร์เตอร์นั่นเอง
แล้วนี่คือไดอะแกรมนะคะสำหรับพี่คนไหนอยากติดตั้งเอง สามารถแคปหน้าจอตัวนี้ไป แล้วก็ไปติดตั้งเองได้เลยค่ะ นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ เราก็ทำการ ติดตั้งเลยค่ะ สำหรับชุดนี้นะคะ สามารถใช้ทีวีได้ชาร์จแบตได้นะคะ แล้วก็แสงสว่างได้เท่านั้นเอง ใครที่อยากได้แบบน้อยๆ ก็เอาแบบนี้เลยค่ะ
แบบนี้
ราคาถูกด้วย
โอเคแค่นี้ก็แน่นแล้วนะคะ แล้วก็เอาสีดำปิดตรงเป็นฝอยๆไว้แค่นี้ ก็เสร็จแล้ว ง่ายไหม
เมื่อเตรียมของเสร็จนะคะ เราก็จะเอาขึ้นรถเลยค่ะ วันนี้เราจะไปบ้านลูกค้านะคะ บ้านแม่ละมีดน้อยเนาะ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 20 โลนะคะ แล้วก็เป็นทางเขานะคะ แล้วก็ค่อนข้างชันค่ะ และนี่คืออุปกรณ์ช่างนะคะ ที่จะเอาไป แล้วมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ก็จะมี ดำนะคะ มีคีมคีบ มีคีมตัดค่ะ มีไขควงนะคะมีมิเตอร์อันนี้เป็นพระเอกนะแล้วก็จะมีของอย่างอื่นอีกนะ เยอะเลยนะคะ ก็จะเป็นพวก น็อต ไม่ใช่น็อต <laughs> อันนี้จะเป็นตัว ล็อกสายไฟนะคะ
และกระเป๋าที่พี่ๆเห็นนะคะ ก็มาจาก Bosch นั่นเองค่ะ รุ่น GWT 20 นะคะ เป็นกระเป๋าที่เหมาะกับช่างที่ต้องการพกพาอุปกรณ์งานช่างไปในสถานที่ต่างๆนะคะ
จะมีสายด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะสะพายเนาะปรับสายได้นะคะตรงนี้นะคะ
รับรองว่าสะดวกแล้วก็จัดเก็บได้เยอะมากเลยค่ะ
แน่นดีมากๆ จับตรงนี้ก็ได้นะ
เมื่อไปถึงบ้านลูกค้านะคะ เราก็จะทำการติดตั้ง อินเวอร์เตอร์ก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเนาะ แล้วก็จากนั้นก็จะเชื่อม สายจากแบตเตอรี่นะคะ ขึ้นไปที่อินเวอร์เตอร์นะคะ โดยใช้ตัวนี้เลยค่ะ ไขควงไฟฟ้าใหม่จาก Bosch นะคะ ใครที่ยังไม่มีของขวัญวันปีใหม่นะคะ จัดตัวนี้ไปได้เลย รับรองว่าถูกใจสายช่างมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นบล็อกลอย เราก็จะทำการ ติดบล็อกลอยไปด้วยเนาะ วันนี้ก็จะมีสวิตช์ไฟ 1 อันนะคะ แล้วก็มีเต้าเสียบ 2 อันค่ะ เราใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ในการติดตั้งเนาะ แล้วก็หลังจากติดตั้งเสร็จนะคะ ก็มีลุงข้างบ้านนะคะ เขาก็มาเรียกว่าไปดูให้หน่อยนะคะ ว่า โซล่าร์เซลล์เป็นอะไรไม่รู้เนาะสรุปแล้วแผงแกก็เสียจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวค่ะหลังจากที่เราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากได้ trick ที่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ